ส่องรายได้เบียร์ เดอะวอยซ์ถึงกับว้าวไม่ธรรมดา โกยทรัพย์แต่ละเดือนแบบจุกๆ ส่องรายได้ของเบียร์ เดอะวอยซ์ทำช่อง YouTube ถึงกับว้าวไม่ธรรมดา โกยทรัพย์แต่ละเดือนจุกๆ เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเบียร์ เดอะวอยซ์สาวเสียงใสทรงพลังที่แจ้งเกิดจากการประกวดร้องเพลงบนเวที The Voice Thailand Season 3 หลังจากที่เบียร์ เดอะวอยซ์เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เธอก็เริ่มมีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดกับเพลงจาดาดาที่เธอร่วมทำกับค่าย Viseth นอกจากผลงานเพลงแล้ว ผลงานทางด้านภาพยนตร์ของเบียร์ เดอะวอยซ์ที่มีมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน เธอยังเป็นยูทูบเบอร์อีกด้วย ที่นำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลง ไลฟ์สไตล์และอื่นๆ อีกมากมายที่เป็นตัวเธอ อยากรู้ไหมว่าช่องของเบียร์ เดอะวอยซ์มีผู้ติดตามเท่าไหร่ และมีรายได้ขนาดไหน จากข้อมูลเว็บไซต์ Knock Influencer ซึ่งเป็นระบบการให้บริการวิเคราะห์ และบริการข้อมูลเชิงลึก ซึ่งทำหน้าที่รวบรวมฐานและจัดอันดับคนดังในสื่อออนไลน์ พบว่าช่องของเบียร์ เดอะวอยซ์ได้รับการตรวจสอบทำเงินได้ดังนี้ ช่องของเบียร์ เดอะวอยซ์มีจำนวนผู้ติดตาม 486,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 6,014 บาท รายได้โดยประมาณแต่ละวิดีโอ 14,955 บาท